พูดเรื่องว่าคนเราพอใจและไม่พอใจนี่ก็เป็นทุกข์แล้วนะถ้าคนมีกำลังสติฟังสองคำนี้ก็รู้แล้วนะ นะนี่ยังไม่พูดถึงอารมณ์อีกนะ อารมณ์ที่โกรธโมโห อารมณ์ที่เป็นยึดมั่นถือมั่นนี่นี่ก็อาจจะรู้จักพระสงฆ์ได้ถ้าคนไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้จักหรอก รู้จักแต่เปลือกก็เรียกรู้จักแต่สมมุติภายนอก นะเมื่อเรารู้จักที่ใจเข้าใจมันแล้ว ก็จะเป็นสุขก็เป็นอิสระจากที่เรายึด นะจากเคยเป็นคน เขาเคยเป็นชาวบ้านนะปุถุชนก็เรียกชาวบ้านมีครอบครัว นะมีพ่อแม่ที่ต้องเป็นห่วงครอบครัว สามีภรรยาลูกนั่นปุถุชน พอจะตัดออกมาบวชเป็นนักบวชเห็นไหมจากบ้านมาออกจากเรือน ออกกายมานะถือพรหมจรรย์แต่ใจนี่ยังห่วงอยู่ก็ไม่ ยังไม่ได้ออกจากเรือน จิตใจก็บ้านเรือน ลูกสามีภรรยาพ่อแม่ นั่นคือเรือนที่ใจมันผูกติดอยู่ นะ ถ้าเราออกมาได้ที่ใจเนี่ยต้องออกมาด้วยกายก่อนหนีมาหรือก็บอกว่ามาบวชด้วยนะ บวชเสร็จใจยังง่วงอยู่ นะใจมันยังไม่ยอมมา นั่นมันผูกมันติดนะ ก็เรียกว่ายึดถือเป็น นะบ่วงบาทนะแต่ไปกองเกี่ยวกับที่ภาษานะบ่วงปฏิจจสมุปบาทเพราะมันมีใจเป็นเรามันเลยมี ลูกมีพ่อมีแม่ ก็พูดถึงใจก่อนนะพูดถึงการปฏิบัติตัดใจนะไม่ใช่ว่าแต่ตอนตัดใจนี่ก็ต้องเอากายมาด้วย แต่พอได้เข้าใจมันเนี่ยอย่างคนที่มาปฏิบัตินะ ก็สามารถที่จะ ดูแลพ่อแม่ได้นะดูแล ได้เพราะว่า กายแต่ใจเรานะ มันไม่รู้สึก ทุกข์กังวลนะเพราะเราได้ฝึกจากมา เห็นไหม ตอนนี้จากมานี่ทุกข์ทรมานมากนะคนที่มีลูกก็คิดถึงลูก ลูกจะกินอะไร นะจะอยู่อย่างไรนะแต่มาทำไมก็ถามว่ามาทำไม มาบวชทำไม มาปฏิบัติธรรมและจากไม่ได้ก็นั่นก็คือยังไม่ได้นะ ทุกข์ทรมานต้องอดทนให้ได้นะ อดทนไม่พอต้องสร้างสติปัญญาให้รู้ให้ได้ที่ใจที่จิตวิญญาณนะ ว่าเราต้องการพ้นทุกข์ ใครเป็นผู้พ้นทุกข์ นะกายมันไม่ทุกข์หรอก ใจในความคิด ความรู้สึกหรือก็เรียกจิตวิญญาณเนี่ยตอนนี้มันทุกข์ เราต้องการให้จิตวิญญาณที่พ้นทุกข์ต้องสร้างสติสร้างปัญญา ก็ออกมาได้ก่อนนะจากมาได้ก่อนฝึกไว้เดี๋ยวไม่จากวันนี้ก็วันหน้าต้องจากลูก คือต้องตายจากนั่นแหละนะ ละสังขารนั่นแหละตายจาก แต่ตายไม่ฝึกไว้ตอนนี้มันก็ทุกข์ทรมานเป็นห่วงก็เลยเนี่ย ก็เรียกว่ามาฝึก จากฝึกละฝึกความจาก แต่ใจเราจากมาได้เป็นสุขได้ เราไม่ได้ช่วยเขาแล้วก็อยู่ข้างหลังเขาต้องพา ชีวิตของเขาไว้ได้นะ เนี่ยเราเตรียมตัวไว้ แต่เมื่อเราฝึก ใจเราพ้นทุกข์จิตวิญญาณเราพ้นทุกข์ นั่นนะเราจึงกลับไปช่วย กลับไปหา เพราะวันหนึ่ง วันนี้เราไม่ได้จากกายจริง แต่วันหนึ่งเราจากจริงแต่เราซ้อมไว้แล้วฝึกฝนฝึกจิตฝึกวิญญาณไว้แล้ว นะเนี่ย มันจะไม่เจ็บปวด แต่เมื่อเรา เข้าใจมันแล้ววิญญาณเราจิตเราเข้าใจแล้ว นั่นคือสัจธรรม เห็นไหม ไม่จากวันนี้จากต้อง วันตายนะทุกคนจากกันหมดแหละนะ แต่ตอนนี้ขนาดไม่ตายเนี่ยฝึกออกมาแล้วมาบวชมาปฏิบัติ ก็ยังทุกข์เพราะมันจากไม่ได้นะ เขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นที่อยู่ในจิตใจนั่นนะ เนี่ยตัดยาก บอกว่าไม่ยึดจริงแหละ เห็นเข้ามาเออแต่ใจนี่วิญญาณเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นไม่ นั่นหาความสุขไม่ได้เลย ขนาดตอนเป็นคนเนี่ย กำลังฝึกอยู่ก็หาสุขในวิญญาณไม่ได้เลยฝึกตัดฝึกจาก เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องจากไปจริงเขายังเป็นคนเขามองเราไม่เห็นแล้ว พอตอนเราไม่มีร่างกายนะ แม้แต่พ่อแม่เราตายเรามองไม่เห็นแล้ว วันหนึ่งเราก็ต้องจากลูกลูกก็มองไม่เห็นเราแล้ว นะมองไม่เห็นแต่เกิดเราไม่เป็นห่วงเราก็ ห่วงลูก แต่ตอนเป็นฝึกเนี่ยฝึกเพื่อให้ได้เข้าใจแล้วก็นำไปสั่งไปสอนไปบอก ไปฝึกฝนต่อไปนะฝึกลูกฝึกหลานฝึกพ่อฝึกแม่ นะ ฝึกคนที่เขาต้องการจะฝึกพ้นทุกข์ พ้นทุกข์ที่จิตนะ กายมันไม่ทุกข์หรอกนี่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ ที่เวลามันคิดถึงลูก คิดถึงทรัพย์สิน คิดถึงมันไม่ได้ดังใจนี่มันเป็นทุกข์ มันอึดอัดมัน คนเรานะ มันต้องการให้ได้ดังใจจะเป็นสุข นะในสมัยพุทธกาล นะพระพุทธเจ้าสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเขาฝึก มาตั้งหลายปีแล้วจะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว พูดเรื่องว่าคนเราพอใจและไม่พอใจนี่ก็เป็นทุกข์แล้ว ถ้าเราไม่พอใจเราก็เป็นทุกข์ เราพอใจเราก็เป็นทุกข์ นะถ้าคนมี กำลังสติฟังสองคำนี้ก็ รู้แล้วนะ เข้าถึงธรรมแล้ว เราอยู่อย่าง ตามเหตุตามปัจจัย ความพอใจไม่พอใจจะไม่มีขึ้นในใจเรา ก็อยู่ไปนะ แต่มันทำใจได้ยากนั่นแหละคำว่าอยู่ไปเนี่ย พออยู่ไปแล้วมันต้องการอย่างนั้น ถ้าได้อย่างนี้แล้วมันมีความสุข นี่คือความต้องการคือ ภาวตัณหาวิภวตัณหาความอยาก อยากให้ได้ดังใจ แต่ถ้าเรา วางใจไว้เฉยๆนั่นได้ตามที่เป็น เหตุเป็นปัจจุบันที่ทำได้ นะ ก็สบายใจแล้วนะเกิดมาแค่นี้แหละที่จริง แต่เรามันดิ้นรน มันอยาก กิเลสตัณหาก็มีภาระมี อะไรมากมายขึ้นมา แต่ถ้าเรามีด้วยไม่ต้องอยาก มีด้วย มันมีขึ้นมาเหตุปัจจัยให้มี มีปัจจัยให้ซื้อก็ซื้อไม่มีปัจจัยให้ซื้อก็ไม่ซื้อ พอปัจจัยมี ซื้อมาก็ไม่เป็นทุกข์ แต่เรามันทำไม่ได้นะ อันนี้ก็อยากเห็นมันก็สวย รสชาติมันก็อร่อยติดใจอยู่ก็อยากกิน พอไม่ได้กินก็ ความรู้สึกของวิญญาณอารมณ์รสชาตินั้น มันก็ปรุงแต่งให้เรา นะ แล้วก็เลยติดยึดรส รสชาติ พอเราได้เกินเคยกินรสหวานรสเค็มรู้จักอันนี้เค็มมันเออถูกลิ้นถูกปาก นะ อันนี้หวานชอบ อันนี้อร่อย อันนี้เราไม่ค่อยชอบเป็นผักเป็นไม่มีรสชาติเพราะเราเคยฝึกมาแบบมีรสชาติ เครื่องปรุงเผ็ดเปรี้ยว เนี่ยเราก็วิญญาณเราก็ยึดติดรสชาติ แต่พอตายไปเราวิญญาณเราจะ มีรสชาติไหมก็ติดอยู่ที่วิญญาณนี่ไง ลิ้นมันไปติดที่จิตวิญญาณสัญญาเนี่ย ก็เลยฝึกที่มันไม่มีรสชาติดูว่าเราจะติดรสชาติอีกไหมเนี่ย คลายออกหมดเลยเคลียร์หมด พอไม่หวานก็ไม่ชอบแล้วพอเราค่อยชอบกินหวาน กินก็ต้องปรุงเปรี้ยวกินเผ็ด พอไม่ไม่เติมนี่กินไม่ได้ วิญญาณมันจะไม่ ไม่รู้รสนะที่จริงอันนี้คือเครื่องปรุงทางนั้นเลย ที่จริงถ้ามาแบบ ใสๆบริสุทธิ์มาเลย มาเกิดใหม่ๆไม่มีใจมีรสชาติมานะ พอโตในนมนมหวาน โตขึ้นมาหน่อยข้าวต้ม เริ่มมีเค็มนะเห็นไหมมันเริ่มฝึกให้มีรสชาติตอนนั้น รูปก็เหมือนกันเสียงก็เหมือนกันเสียงเพราะเสียง ก็เริ่มติดมาวิญญาณใจเนี่ย นะมันมันลึกไปข้างในนู่นนะมันไม่ใช่แค่หูฟังอย่างเดียว มันสู่เข้าไปในจิตนู่น ลองเข้าไปดูเลยนะ วันหนึ่งเราจะเปลี่ยนมัน กลับให้มันไปเหมือนเดิม กลับให้ไปเหมือนตอนที่มันมาใหม่ๆนะที่ยังไม่ให้ติดเห็น ติดรสติดรูปติดเสียง รสชาตินะปรุงไป มโนภาพไป ว่ามันมีความสุขสุขแล้วมันเป็นอย่างไร นะสุขแล้วมันไปถ่ายออกเป็นยังไง นะตอนเข้าไปมันก็ดีรสชาติพอสุดท้ายมันผ่านร่างกายมันก็ไปถ่ายออก เราก็ไปมองตอนตาย ตัณหาก็เหมือนกันตอนมันมีเสพตัณหาเสพราคะมันก็สุขสุขแล้วมันสุดท้ายมันก็ได้อะไร นะมันก็สุขไปแล้วก็จบ แต่มันติดอยู่กับสุขการเสพตอนนั้นเอง เราไปมองตอนมันเสพเสร็จแล้วเราต้องสูญเสียอะไรไปบ้าง นะสูญเสียความประพฤติพรหมจรรย์ที่เราประพฤติปฏิบัติมา ตั้งนานสุดท้ายไปตายเพราะตัณหา นะ เสพรสปรุงแต่งในจิตมันปรุงไปนะเพราะเคยได้เสพนะ ตัณหาราคะเห็นไหมรูปปรุงแต่งอยากได้มันก็แต่งก็ต้องไปหาตรงนั้นตรงนี้มันแต่งไปหมดมันปรุงมันคิดไปหมด แต่เราจะกลับไปให้บริสุทธิ์ยังไงเราต้องล้างพวกนี้นี่ มันเคยสั่งสอนเรามานี่นะ ยากไหม แต่ก็ไม่ยากหรอกถ้าฝึกนะมันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก มันก็เรียนกันไปสอนกันไปรู้สึกกันไปในตัวของมันเองในจิตของมันเอง มันก็ไม่ยากมันไม่ง่ายนะไม่มีอะไรทำไม่ได้ แต่หนึ่งเราไม่ยอมรับ ถ้าอยากจะกลับไปบริสุทธิ์อย่างเดิมเนี่ยนะไม่มีรูปเสียงปรุงแต่ง ไปล้วนๆเลยเพียวๆจิตก็ใสไม่การปรุง แต่มีตัวมีตน เป็นเรานี่แหละ แต่มันไม่ปรุง เนี่ยอะไรตัวปรุงจิตวิญญาณเราเนี่ยนะสัญญา เสพก็ไป เสพแล้วติด เอาออกก็มันต้องเนี่ยทวนทวนสวนกระแสเนี่ยสวน มันไม่ พอเมื่อก่อนมันใส่เข้ามาใส่เข้ามาปรุงเข้ามา รสชาตินี้ลองกินดูรสชาตินี้เป็นอย่างไรบ้างชอบรสไหน ผสมอย่างไรถึงถูกใจ นะก็เรียกว่าตามกระแส ตามกระแสโลกตามกระแสกิเลส แต่พอจะเอาออกมันต้องทวนกระแสโลก นะมัน เหนื่อยอีกครั้งหนึ่ง พอหมดพวกนี้มันก็สุขจริงๆนะไม่ได้รสชาติปรุงแต่งอีกแล้ว เพราะมันจะไม่มีพวกนี้มาให้เรา อร่อยหวานเพราะการปรุง สวยงาม รสชาติก็เพราะการปรุงเสพเข้ามาแต่งเข้ามา นะเราก็ภาวนาเจอ ที่ทางของเราใช้ คลื่นกระแสจิตหรือสวดคลื่นกระแสจิตเมื่อเรากำลังภาวนาขุดคุย ความรู้สึก มันเป็นความรู้สึกเป็นกระแสของจิตนะ เมื่อไปเจอมัน มันติดอยู่กับตรงไหนนั่นแหละ บางทีเรายิ้มหัวเราะแต่พอสวดขุดคุยเข้าไปลึกๆนะกระแสจิตลึกๆลงไปเนี่ย อ่ามันไปเจอตัวนี้ ร้องไห้ความห่วงหา ที่จริงก็คือตัดใจไม่ได้นั่นแหละ ยอมสภาวะความจริงไม่ได้ใจจิตนะความรู้สึกมันเลยเสียใจร้องไห้พลัดพรากสูญเสียต้องจาก ของรัก ลูก ทรัพย์สินเงินทองขนาด คนมีแล้วยัง ห่วงสร้างไว้ให้ลูกให้หลานอีกตัวเองก็มีแล้วนะ แต่ก็ยังจะหาเพื่อสร้างไว้ จนลืมเนี่ยนั่นคือยิ่ง สะสมความทุกข์ สะสม ให้มันหนาเข้าไปมันไม่ได้เอาออกนะไป มันไม่ได้กัดเกลานั่นแหละนะมันไม่ได้ แค่สะสมเข้ามาหนาขึ้นหนาขึ้น แต่มันรู้สึกว่ามีความสุขนะมีสมบัติมาก แต่มันก็สุข แต่เราปล่อยวางให้ได้ แต่มันมีทางโลกแต่เราตั้งใจต้องปล่อยวาง ทำไมต้องฝึกปล่อยวางเพราะวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจากร่างกายและจากทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง สมบัติเข้าของก็ต้องจาก จิตใจเราต้องจากถ้าเราไม่ฝึก ใจเราก็เป็นทุกข์จิตเราก็เป็นทุกข์เพราะห่วงข้าวของห่วง ลูกหลานห่วงสมบัติ ห่วง ทุกอย่างนะพอมันติดเข้าไปแล้วนะมันไปไม่ได้จิตวิญญาณก็เลย วนเวียนอยู่กับสิ่งของที่มันยึดมั่นถือมั่นนะไม่จากบ้านเลย เป็นวิญญาณก็จากบ้านไม่ได้ แล้วตกลงจะ บุญกุศลสวรรค์นิพพานจะไปยังไง ก็มีแต่ทุกข์มีแต่ห่วงหนักอยู่ในจิตวิญญาณเต็ม นะตอนนี้ถ้าเรารู้ว่าเรา จิตวิญญาณเราหนักอะไรอยู่นะ ก็เหมือนกันถ้าเราเกิดวันนี้เราได้หมดลมหายใจไป จิตวิญญาณเราก็อยู่อย่างนั้นแหละ จะวิ่งไปหาสิ่งที่มันห่วงอยู่นู่นนะ ตอนนี้มันวิ่งไปไม่ได้เพราะมันมีกายบางทีมีกายแต่ใจมันไปแล้ว วิญญาณมันไปแล้ว นั่นคือ เราเข้าปฏิบัติจิตอย่าง ติดอยู่กับ ปัจจุบัน นะถึงจะทำยังไงเราก็รู้ว่าติดอยู่กับปัจจุบัน บ้านลูกเรือน แล้วจะไปสวรรค์ทางไหน จะไปยังไงสวรรค์ สุดท้ายก็วนเวียนอยู่นี่นะ ใกล้ๆกับตัวมนุษย์ตัวคนลูกหลานของเราอยู่นานๆไปก็ ไม่รู้ นะ ยิ่งมีพลังวิญญาณเยอะขึ้นบางทีนะ อยากแสดงอภินิหารขึ้นมาอีก ก็พากันไปจมกันอยู่นั่น จะไปสวรรค์เมือง ลาจากโลกนี้ได้อย่างไร นะไปได้ใกล้ๆไปไม่ไกล นะยิ่งไกลยิ่งห่อไป นะเราก็ไปเจอ ผู้ที่เขาอยู่ ที่ปฏิบัติจิตเหมือนเราอีกนะพอไปสวรรค์ไปนิพพานก็ผู้ที่ปฏิบัติจิตเขาขึ้นไป อยู่ระดับชั้นของจิตวิญญาณนั่นแหละนะ เมืองนิพพานก็มีจิตเยอะแยะเหมือนกันนะ พระอรหันต์เยอะแยะ ไม่ใช่ไปอยู่คนเดียว แต่เขาไม่ค่อยยุ่งกันมากเท่านั้นเอง เขาไม่ค่อยพูดมากเท่านั้นเอง เขาไม่ค่อย เรื่องมากนะแต่ก็มี เขาก็คุยกันเขาก็สนทนากันได้ แต่เรื่องไร้สาระเรื่องอะไรเขาก็ไม่ ไม่ทำให้ปวดหัวนะมีแต่ความ เบาสบาย นะ แต่ตอนจันเทวดาลงมาหน่อยก็ก็มีมาก บางทีก็ยัง อันนั้นมีกิเลสมีเวรมีกรรมบางๆก็ตามสถานะนั่นนะนะ แล้วเราล่ะจิตเราเราก็นั่งใคร่ครวญพิจารณาไป ถ้าตามคำสอน เลื่อนภูมิเลื่อนจิตก็ปล่อยวางปล่อยความยึดมั่นถือมั่นปล่อยความห่วง แล้วก็บอกลูกบอกหลานสอนผู้ปฏิบัติเพื่อให้เขาไปอยู่กับเรานะเขาก็ต้องปฏิบัติจิตเหมือนกันเหมือนเรายกชั้นยกภูมินั่นแหละยกจิตยกใจ นะแต่ถ้าเราไปไม่ได้เราก็อยู่กับ ที่เราจะอยู่นั่นแหละเพราะห่วง เราก็รู้เราห่วงไปไม่ได้ ห่วงว่าเขาจะอยู่อย่างไรเราตัดใจไม่ได้ คิดว่าถ้าไม่มีเราเขาก็ไม่ก็จะทำยังไงกินก็ต้องดิ้น เขาก็ไม่ปาก เขาอดใช่ไหมเขาก็ต้องหาวิธีจัดการ ถ้าเราตายไปเนี่ยเขาก็คงไม่อดเขาก็ต้องหาวิธี เลี้ยงชีวิตเขาให้รอดอีกเหมือนกันนะ แต่ก่อนที่เราจะตายเราจะทำอะไรไว้บ้างเนี่ยสำคัญอีกเหมือนกัน เราไม่ทำอะไรเลย ไม่สนใจใครเลยแต่ก่อนที่จะไปช่วยไปเนี่ยเราต้อง ปฏิบัติเข้าใจมันจะก่อนถ้าไม่เข้าใจไม่ เราไปเจอปุ๊บเราก็จะติดโรค โรคที่เขาทุกข์อยู่นั่นเนี่ย โรคที่เขากำลังห่วงลูกนะเราไม่เคยผ่านการห่วงลูกมาไปเจอคนมันห่วงลูก เราเชื้อไวรัสตัวนี้เราสู้มันไม่ได้แต่ถ้าเราผ่านการเคยมีลูกแล้วก็ปลดห่วงลูกมันไปเจอคนนี้มันมีเชื้อห่วงลูก มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ ก็เลยต้องบอก เราต้อง ปฏิบัติแล้วก็ข้ามพ้นชนะใจชนะห่วงได้ แล้วเราจึงไปรักษาเขาได้ถ้าเรารักเรายังเป็นเชื้อโรคอยู่ ไอ้นี่มันเป็นด้วยเนี่ยก็ติดเราแน่ พอมันร้องไห้ห่วงลูกเราก็เออคิดถึงลูกอีกแล้ว เพราะเราไม่ได้ มีวัคซีนป้องกันคือเราไม่ได้ผ่านบทนี้มาเลย มันจะข้ามยังไงก็เลยต้อง ระวัง แต่เราจะทำอย่างไรที่ไปช่วยเขาโดยไม่ติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อโรคที่เขาเป็น เขาต้องเรียกร้องให้คนช่วยคนนั้นช่วย เราจะตอนที่เราออกนะ เราออกอย่างไรนะเพราะเรามีภูมิแล้วไง ออกด้วยสติออกด้วยวิธีคิดออกด้วยสติปัญญาภาวนาอย่างไรจึงออกมาได้ ถ้าเราออกได้แล้วเราก็มียาป้องกันนะฉีดวัคซีนไว้ มันก็ไม่เป็นไร พอเชื้อโรคนี้มันแรงแต่เราก็ เราก็แรงเหมือนกันนะ มีภูมิต้านทานมันอยู่แล้ว พอเราผ่านทุกข์ทรมานมานะทุกข์ทรมานในใจวิญญาณนั่นแหละที่มันห่วงอยู่เมื่อก่อนนั่นแหละห่วงมากบอกไม่ กับลูกก็จากมาแล้วแต่ใจมันยังห่วง ว่าเขาจะอยู่อย่างไรเนี่ยมันทรมาน นะเขาผ่านความทรมานมาได้ อย่างไรจริงๆไม่ต้องไปอย่างนั้นแค่ใจมัน ภาวนาให้เป็น ได้สติได้ปัญญาเกิดขึ้นในในในข้างในนะโอ้ถ้าเราตายไปจริงๆแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนเราตายไปแล้วเนี่ยมาอยู่จากเขามาเนี่ย ก็ตัดใช้พิจารณาอย่างนั้นเอาแล้วแต่บางคนจะพิจารณาอย่างไรเพื่อจะ ยอมรับความเป็นจริงวันหนึ่งเราต้องตาย วันนี้เราฝึกตายแล้วก่อน เขาจะอยู่รอดเขาก็ต้องทุกข์ทรมานอยู่ เขาต้องต่อสู้ยิงลูกเล็กๆนี่โอ้ ก็ใครมันจะรู้นะ ตอนไหนไม่มีใครบอกได้จากกันตอนไหน บางคนเลิกกันจากเป็น บางคนไม่จากตาย นี่จากแน่นอน เนี่ยก็เลยฝึกไว้ทุกอย่าง ธรรมะมันได้อะไรนะ บางคนทนไม่ไหว ทุกข์ทรมานร้องไห้ ทั้งคืนก็ร้องไห้ บางคืนก็เออไปคุยให้มันหายคิดถึง แต่สุดท้ายก็ ช่วยตัวใจไม่ได้นั่นแหละนะ ก็ยอมที่จะไป คุยกันให้สบายใจ แต่นั่นคือรักษาแค่ เหมือนกินยา แต่ไม่หายขาด อย่าสักพักหนึ่งมันก็เป็นคิดถึงก็คุยกันให้หายคิดถึง อันนั้นคือไม่ใช่ยาแก้ แต่ยาเพื่อบรรเทาอาการ แต่ไม่ได้แก้ ไม่ได้ช่วยเราเลย ไม่ได้สร้างสติ สร้างปัญญา สร้าง วัคซีนป้องกันเราได้เลยนะ แก้แก้ไปบางวัน บางวัน เออ ไปคุยกัน ต่างคนต่าง มีปัญหาที่ใจ นะ มีความทุกข์ที่ใจต่างกัน นะ บางคนแม่ บางคนไม่มีใครมีแม่นะ เนี่ย เราจะรู้เลยการปฏิบัติ ความรู้สึกที่ใจวิญญาณ ถ้าเราเคลียร์มันไม่ได้ จะนั่งสักกี่เดือนกี่ปีเนาะ เนี่ย ที่ครูบาอาจารย์ที่เขาเข้าป่าเข้าไปนะ เพื่อจะไป แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรเลย เหลือแต่ตัวใจว่าง นะ กว่าเขาจะออกมา สั่งสอน ก็ต้องรู้สึกมี มีวัคซีนป้องกันซะก่อน กลัวผีก็ต้องเข้าป่า ผีมันหลอกเรานะ จริงๆเราก็หลอกตัวเองอยู่นะ ว่ามีผี มีวิญญาณ เราก็หลอกเอา แต่ถ้าเราผ่านมันได้ เราก็รู้ว่าที่แท้ผีที่หลอกก็คือเราปรุงวิญญาณเรานึกปรุงไปมีมัน แต่ผีก็มีจริงสำหรับผู้ที่เป็นผีเนี่ยนะ เป็นวิญญาณ แต่ถ้าเขาปฏิบัติ เขาก็ไม่ห่วง เขาก็ไม่เป็นผี ไม่เป็นวิญญาณเนี่ย เนี่ยเหมือนเราวิญญาณเนี่ยกำลัง จากบ้านไม่ได้ จิตใจจากรูปไม่ได้ เราก็เป็นวิญญาณอยู่ดี ขนาดยังไม่ตายนี่นะ ถ้าตายแล้วคิดว่าวิญญาณความรู้สึกเราเนี่ยจะไปได้หรือเปล่า ก็มันไปไม่ได้เหมือนที่เราเป็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เลยต้องฝึกมาก แต่จะจากไปสูงๆหน่อยนะ ตัดที่ใจเสร็จก็มีเขาอยู่นั่นแหละ จะช่วยเขาอย่างไรดีๆ ค่อย ค่อยกลับมาช่วย ใช้กายคนนะ ช่วยสั่งช่วยสอน ช่วยบอก ช่วยกล่าว ก็ต้องฝึกอีก นะ อยู่ด้วยกันไม่ใช่ทิ้งกันแล้วทีนี้ เพราะมันจากไป หมดแล้วข้างในเนี่ย นะ ความ ห่วงแบบนั้น ทีนี้ห่วงแบบมีสติมีปัญญา ให้แบบมีสติมีปัญญา ที่ใจมันปัญญาได้เกิดจากการที่เราพิจารณาเนี่ยพ้นความห่วงพ้นทุกข์เรื่องลูก ความเป็นห่วง นี่ได้สติปัญญามันมาช่วย ช่วยจิตช่วยใจช่วยวิญญาณ สติปัญญาเราคิดว่าวันหนึ่งเราต้องจากเขาแน่ตาย นั่นคือสัจธรรมเอามาช่วย แต่วันนี้เราเกิดตายก่อนเราได้ละมา ได้มาเป็นผู้สละออกไปซะก่อน แต่ถ้าเราทำได้จนปลายทางเราก็กลับไปช่วยเขาได้ ใช้กายมนุษย์นี่แหละกลับไปช่วยเพราะเรายังไม่ตาย จริงมีร่างกายอยู่เมืองมนุษย์ ตอนนั้นเราฝึกตาย ตายที่ใจที่จิต ตายคือความห่วงนั่นนะ นะไม่ใช่ว่าร่างกายวิญญาณจะตาย แต่วิญญาณที่ห่วงนั้นมันจะ มันจะเข้าใจด้วยปัญญามันจะหายไป ความห่วงแบบนั้น นะภาวนาไปดูว่าเราไปเจออะไร ให้เป็นทุกข์ที่เป็นยึด บางคนเรื่องแบบนี้ไม่มีแต่มันไปเจอ ไปเจอของเขาเองนะนะที่มันเป็นมันยึดมัน มัน ไปไม่พ้นไม่พ้นจิตของจิตตัวเองแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่าบางคนเรื่องลูกผ่านได้ ราคะตัณหาอีกนะ ตัวตนความเป็นมันก็ไปเรื่อยละเอียดไปเรื่อย นะเดี๋ยวเราก็ได้ภาวนา ก่อนจะกรวดน้ำแผ่เมตตา